Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Hiding from the rain and snow, trying to forget, but I won't let go. Looking at a crowded street, listening to my own heartbeat. So many people all around the world.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TVมาตรฐานสู่ความนิยมโดย ยมเมืองประชา
Okay. Yeah.
สำหรับคลิปนี้ก็เป็น part ที่ สิบสาม นะครับ ต่อเนื่องจาก สิบสอง part ที่ผ่านมา ยังคงเป็นรูปแบบเดิมม้าโยงขวาปะทะกับม้าโยงขวา ขุนวังในท่อนแยกโคนก้าวร้าวนะครับ ซึ่งมีแต้มดีๆ และมีประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี มากมายนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้ง สาม ท่านที่สนับสนุนรายการช่องทีวีเข้ามาอย่างเป็นทางการ สำหรับท่านแรกนะครับ พี่สมชายนงคาร หรือฉายาวงการหมากรุกรู้จักกันดี สมชายมังกรใต้ ซึ่งท่านเป็นเจ้าสำนักซุ้มมังกรใต้ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ชื่นชอบหมากรุกเป็นชีวิตจิตใจ นอกจากนี้ท่านยังประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นขนส่งเดินเรือทางทะเล ซึ่งสินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแร่ธาตุนะครับ เมื่อขึ้นฝั่งก็จะนำเข้าสู่โรงงานแปรรูป สำหรับท่านใดต้องการปรึกษาหารือนะครับ ในเรื่องการขนส่งเดินเรือทางทะเลก็สามารถปรึกษากับทางพี่สมชายได้นะครับ และมาพบกับท่านที่สอง ซุ้มหมากรุกสวนป้านี หรือพวกเรารู้จักกันดี เฮียซี คุณทิติพงศ์กิมเชียง ท่านเองก็ชอบหมากรุกเป็นชีวิตจิตใจนะครับ นอกจากนี้ท่านยังประกอบธุรกิจส่วนตัวรับเหมาต่อเติมนะครับ และจัดสวน มีทีมงานมืออาชีพนะครับ ไม่ว่าจะจัดสวนไม้เล็กไม้ใหญ่ หรือแม้แต่ปูหญ้าเทียมหญ้าญี่ปุ่นนะครับ สามารถปรึกษาสวนป้านีได้ ตรงสัตหีบนะครับ และมาพบกับท่านที่สาม คุณยุทธชัยเกื้อกาญจนาภรณ์ หรือเฮียเอี้ยงนะครับ บุตรสาวท่าน หมอปอนนะครับหรือแพทย์หญิงธนาพรเกื้อกาญจนาภรณ์นะครับ เปิดลนพีคลินิกอมตะนครมีทั้งหมดสิบสาขา ทำเสริมความงามบนใบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูก ทำตาสองชั้นเหลาคางนะครับเพื่อให้ดูเรียวดูสวยปรับฮวงจุ้ยใบหน้านะครับ สามารถปรึกษาหมอปอนนะครับหรือโทรไปนัดหมาย ทางแพทย์หญิงธนาพรล่วงหน้าได้นะครับ ทางช่อง TVมาตรฐานสู่ความนิยมต้องขอขอบคุณ ท่านทั้งสามเป็นอย่างสูงขอให้ชื่อเสียงและบารมีของท่านจงอยู่ในดวงใจในวงการหมากรุกตลอดไปนะครับ เรามาเข้าสู่ใน part ที่สิบสามนะครับจากลูกแบบหมากขาวเปิดมาเป็นโคนก้าวร้าวจากนั้นหมากดำทิ่มไล่ขาโคนนะครับ ขาวเองถอยโคนกลับไปนะครับเราปูเบี้ยริมขึ้นไปจากนั้นหมากขาวกินตัดเพื่อ เอาเชิงได้เปรียบนอกในเราใช้เม็ดกินนะครับ หลังจากนั้น หมากขาวเองถอยโคนไปตั้งลำใหม่เพื่อต้องการสลับตำแหน่งม้ามายืนตำแหน่งโคนเพื่อเกาะกินเม็ดในจังหวะฝ่ายเดินก่อนนะครับหมากดำก็เลยทิ่มไล่ขาม้ากันไว้ก่อนนะครับแม้หลังจากนั้นจะเห็นว่าหมากขาวก็เป็นฝ่ายเดินก่อนโจมตีเบี้ยณตำแหน่ง บีบอย ห้า ทันทีโดยนำเรือมากดนี่แน่ จากนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับขอให้เราเป็นหมากฝ่ายดำกินตัดกันเข้าไปก่อนเพื่อไม่ให้เสียทีเดินแล้วก็นำโคนจากตำแหน่ง ซี แคท เจ็ด มาณ บีบอย หก นะครับผูกเบี้ยคว่ำตัวนี้ไว้นี่แน่ หลังจากนั้นหมากขาวก็ชิงความได้เปรียบแบบต่อเนื่องนะครับทิ่มเบี้ยสูงทันทีแหมตรงนี้ถ้าเราถอยโคนถึงกับเสียทีเดินนะครับเพราะฉะนั้นกินตัดเข้าไป เขากินตัดเข้ามาในจังหวะนี้นะครับขอให้เราทิ่มเบี้ยณตำแหน่ง บีบอย ห้า ขึ้นไป บีบอย สี่ นี่แน่ แต้มนี้วันนี้จะเป็นคลิปนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากนั้นเองหมากขาวก็ทิ่มไล่เม็ดนะครับสวนกลับมานี่แน่ เรามาดูแต้มนี้นะครับขอให้เราเป็นหมากฝ่ายดำนะครับเราไม่ต้องถอยเม็ดลงมาขอให้เราหงายไล่โคนไปเลยนะครับยอมที่จะเสียสองจุดประสงค์เรานะครับเพื่อเอาทีเดินก่อนนี่แน่ จังหวะนี้หมากขาวเดินได้ถูกต้องนะครับต้องกินเม็ดเข้าไปในเคสแรกนะครับ เมื่อกินมาเรานำโคนกินขึ้นไปทันที นี่แน่หมากสองนี้ก็กินตัดเข้ามาสองแบบนี้นะครับเรากินหงายเข้าไปม้ากินตัดเข้ามาแบบนี้นะครับ นี่แน่จากนั้นเราอย่านำโคนขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรานำโคนไปไล่ม้าม้าจะตีลุกในตำแหน่งโคนนะตำแหน่ง ซี แคท ห้า แหมขุนลงมาถึงกับเสียเบี้ยคว่ำตรงนี้แพ้นะครับ เพราะฉะนั้นถอยโคนมาตั้งลำกันม้าตีลุกด้วยนะครับนี่ ใครอย่าไปเผลอขึ้นไปนะครับ แต้มนี้จะหมากดำจะเป็นรองหรือเปล่าเรามาดูกันนะครับเมื่อเราถอยโคนมาแบบนี้หมากขาวก็ปูเบี้ยริม เราก็ขึ้น โคนขึ้นไปในตำแหน่งนี้นะครับ นี่แน่แหม ในจังหวะที่เราเห็นอยู่นะครับ เขาขึ้นเม็ดมาผูก หลังจากนั้นเราขึ้นม้าแหมไล่แทงม้าเลยนะครับแหมเขาทิ่มไล่เบี้ยสวนลงมาแบบนี้เรากินลุกก่อนนะครับลุกย่า โคนกินกลับเข้ามานะครับในจังหวะเบี้ยตัวนี้เขาลอยมานะครับเพื่อต้องการตีลุกแต้มนี้นั่นเองเห็นไหมครับแล้วเราหลบขุนจะเสียเบี้ยคว่ำเพราะฉะนั้นเรานำม้ากินเข้าไปเลยนะครับแต้มนี้บังคับไปเลยนี่ไหน แหมถ้าหนีเราก็ได้แท่นหมากด้วยนะครับในจังหวะนี้เพราะฉะนั้นหมากขาวจังหวะนี้อาจจะเสียจังหวะแล้วนะครับก็เลยกินตัดสวนเข้ามา เรานำโคนกินแหมเขาตีลูกนะครับเพราะฉะนั้นบังคับเลยนะครับให้เขานำเรือมาแลกในจังหวะนี้นี่แน่ เขากินมาเรากินไปนะครับ ขาวเองตีลุกนะครับแหมแต้มตอนนี้ชุลมุน ลุกจ้า เราลงมานะครับแหมเม็ดห้อยลงมาอีกเพราะฉะนั้นม้าเราสลับไปนะครับในตำแหน่งเพื่อไม่ให้เรือตีลุกเสียจังหวะเรือนะครับเม็ดร้อยลงมาในจังหวะนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ถึงจังหวะนี้แล้วนะครับเราเองก็ ขึ้นในตำแหน่งโคนแบบนี้นะครับนี่ เราอาจจะไปแต้มนี้ได้นะครับ นี่ เขาขึ้นนี่นะครับเราขึ้นนี่ไปเลยนะครับ เขาขึ้นโคนมานะครับในจังหวะนี้ เห็นไหมครับเราเกาะกินแต้มนี้นะครับ เขานำเรือมาติดแบบนี้นะครับแหมจังหวะชุลมุนนะครับตอนนี้ ก็ถือว่าเล่นกันได้นะครับรูปแบบทรงนี้ที่เราเห็นอยู่นี่ครับ แหมเขาลุกมาก็อืม หมากเป็นม้ากับโคนก็ถึงกับโอกาสที่จะเสมอก็มีนะครับทรงหมากก็จะออกมาทรงนี้ เห็นไหมครับ ก็ไม่ถึงกับเสียหายนะครับตอนนี้หมากนะครับเป็นรูปทรงแบบนี้ อืมเราก็กลับมานะครับเราจะเอาจังหวะเอาแท่นนี้นะครับนี่คือรูปแบบแรกที่เป็นทรงแบบนี้ ก็พอเล่นกันได้นะครับทรงรูปหมากนี้ที่กินตัดไปอ่ะทีนี้เรากลับมาดูรูปแบบอื่นนะครับ เราย้อนกลับมาดูนะครับ จังหวะทิ่มไล่ขาโคนโคนขึ้นนะครับเราปูเบี้ยริมเขากินตัดเรากินตัดเข้าใน จังหวะถอยโคนออกไปนะครับเราปูเบี้ยริมเนี่ยจังหวะนี้เขาจี้จุดอ่อนนะครับ ขอให้เรากินตัดเข้าไปแบบนี้แล้วก็นำโคนไปผูก ถ้าเขาทิ่มสูงมาเรากินเลยนะครับ จากนั้นเราทิ่มเบี้ยตัวนี้เขาทิ่มไล่ขานี่เราหงายนะครับแล้วก็เขากินเม็ดเมื่อสักครู่เขาเรานำโคนกินนะครับ ในจังหวะนี้เรา ยอมที่จะเสียเม็ดหนึ่งตัวได้นะครับ หมาก ถอดดูกับ เอ ไอ ไม่ได้เป็นรองนะครับแต้มนี้เราขึ้นไปเฉยๆแบบนี้นะครับนี่ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เนื่องจากว่าเบี้ยเขาก็จะเป็นโพงนะครับเป็นแท่นเดี๋ยวเม็ดแลกเม็ดไปนะครับจังหวะเขาเป็นเบี้ยซ้อนด้วยเขากินตัดเข้ามาเรากินโคนมาแบบนี้นะครับ ขอให้เรานำเรือมาผูก จากนั้นม้า ขาวแหมมาตำแหน่งนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับในจังหวะที่เกาะกินโคนสองปากด้วยนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราฉลับโคนขึ้นไปเกาะกินเบี้ยคว่ำเขากินมาแต้มนี้เลยนะครับนี่ นี่แน่ จากนั้นเราต้องใช้ม้ากินนะครับแหมใช้ขุนกินก็จะไม่ดีนะครับม้ามาตีลูกอีกทีหนึ่งจะยุ่งนะครับเพราะฉะนั้นใช้ม้ากิน แบบนี้นะครับเรือเขาออกมาเพื่อต้องการเบี้ยหงายนะครับเพราะฉะนั้น จังหวะนี้เรา เบี้ยตัวนี้ยังไม่ต้องกินนะครับเพราะว่ากินไปแล้วโคนจะเสียตำแหน่งมันเหลิงเหลิงไปนะครับแต้มนี้ถ้ากิน เอ ไอ ถือว่าไม่ดีนะครับแต้มนี้เพราะฉะนั้นแต้มที่ถูกต้องขึ้นแต้มนี้ จากนั้นเขานำเม็ดมาร้อยแบบนี้ใช่ไหมครับนี่ เราติด เราติดเรือไปอีกนะครับเขานำเรือมาซ้อน จากนั้นเราขึ้นไปไล่ขาม้าเขาลงไปฉลับด้านข้างนี้นะครับแหมเราออกมาจังหวะเกาะกินโคนเขาตีลุกนะครับเราก็ลงมา เขาขึ้นโคนมานะครับให้เขากินไม่เป็นไรนะครับเราได้เบี้ยแล้วเราไม่เสียเพราะฉะนั้นเบี้ยลอยอยู่หนึ่งตัวแหมเขานำโคนกลับมาผูกด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ นี่แน่เห็นไหมครับ จากนั้นหมากขาวเองถือว่าแต้มนี้ดีนะครับเขานำเรือณตำแหน่ง บีบอยหนึ่งมาเกาะกินม้าแต้มนี้เห็นไหมครับนี่แน่ อ่ะ เดี๋ยวนะครับตามหมากดำเดินนะครับ หมากดำนะครับ จังหวะนี้นะครับไปกดกินแต้มนี้ กดขุนไว้ก่อนนะครับแล้วก็หมากเรือมาเกาะกินม้าเราต้องการจะออกเพื่อไปตีลูกนะครับ จังหวะนี้เราไม่ขาดนะครับถ้าเขากินม้าเรากินเรือลำนี้เขาตีลูกม้าก็กินนะครับแหมเขาก็ชากยึดเราเลยนะครับ ม้าจะขาดเพราะฉะนั้นเรากินเข้าไปเลยนะครับกินเม็ดลุกเข้าไปเลยไม่ให้เสียจังหวะนะครับลุกจ้าเขากินมาแหมเขาอยู่ตากดนะครับ จังหวะเรือของขาวเองแหมต้องการมาตีล้อลุกนะครับแต้มนี้แต่ว่าเรากิน เรานำเรือกินโคนลุกไปก่อนนะครับ ลุกจ้า ติดไปทางนี้นะครับลุกจ้า กลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจังหวะนี้เราก็กลับมากันนะครับตีเขาลุกเราขึ้นเรา เรือเรือจะได้ไม่ขาดนะครับ กลับมาแต้มนี้จังหวะเขาหงายนะครับเราก็ ลุกจ้าแม่เขาไปอีกนะครับเราขอแค่ทีเดียว หมากขาวเองจังหวะนี้ถ้าลุกนะครับเขาก็ขึ้นนี่เขาลุกอีกกินเม็ดเขากินเรือเราก็กินเรือลำที่ติดทางนี้นะครับเพราะฉะนั้น แม่เราขอจังหวะทีเดียวลุกขุนเขาอยู่ในตาที่ไม่ดีนะครับ จังหวะนี้หมากขาวทำได้ดีที่สุดก็คือลุกด้วยเม็ดนะครับลุกจ้า ลุกด้วยเม็ดแบบนี้นะครับเราจังหวะ แม่ เขาลุกนี่อีกนะครับเราขึ้นนี่เขากินลุกเรากินนี่นะครับเขาลุก แม่เรามานี่นะครับกลายเป็น ขาวเองต้องหาเสมอล้อนะครับไม่งั้นจะเป็นรองนะครับเห็นไหมครับนี่ลุกแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะว่าหมากดำเองมีโคนสองใบตัวนี้ก็เสียนะครับถ้าเกิดว่ากินเรือตัดแลกกันนะครับขุนกินสุดท้ายหมากดำไปกดม้าแพ้เลยนะครับหมากขาวเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำได้แบบนี้ก็คือแค่ล้อนะครับ ก็ถือว่าแต้มสองแต้มที่นำมาเสนอวันนี้นะครับ ก็ยังเล่นกันได้อยู่แหมผมไป replay ให้ replay ให้นิดนึงนะครับในจังหวะนี้ เนี่ยครับมีสองแต้มหลักๆนะครับ ที่นำมาเสนอวันนี้ที่สามารถเล่นกันได้นะครับนี่แหละเขากดนี่เรากินตัด แล้วก็นำโคนผูกจากนั้นก็ทิ่มสูงนะครับเรากินได้เลย มีสองแต้มวันนี้ที่เราทิ่มนี่เขากินนี่นะครับนี่เราหงายนี่นะครับในจังหวะที่เขากินนี่คือแต้มแรก ก็ทรงยังเสมอส่วนแต้มที่สอง เรายอมเสียเม็ดหนึ่งตัวก็ยังไม่เป็นรองนะครับนี่เพราะเราได้แท่นนะครับ ก็เป็นสองรูปแบบที่นำมาเสนอสำหรับท่อนแยกตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เองต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งสามอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาพบกับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมได้ในโอกาสต่อไปใน part ที่สิบสี่นะครับสำหรับวันนี้ลาพวกเราไปก่อนหวัดดีครับผม
Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is, be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.
Standing on a mountain high, looking at the moon through a clear blue sky. I should go and see some friends, but they don't really comprehend. I don't need too much talking without saying anything. All I need is someone who makes me wanna sing. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Take me to your heart. Take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart. Tell me, where do I find someone like you, girl? Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand before I'm old. Show me what love is, haven't got a clue. Show me that wonders can be true. They say nothing lasts forever. We're only here today. Love is now or never. Bring me far away. Take me to your heart, take me to your soul. Give me your hand and hold me. Show me what love is. Be my guiding star. It's easy. Take me to your heart.